สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในรายการเช้านี้ที่โคราชค่ะวันนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมนะคะมาที่สวนสมุนไพรชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งนะคะที่ศูนย์อนามัยที่ 5 นั่นเองค่ะวันนี้นะคะพูดถึงในเรื่องของสมุนไพรหลายๆคนนะคะก็คงจะนึกถึงในเรื่องของการรักษานะคะแล้วก็สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันกับเราได้ยังไงบ้างนะคะวันนี้เราจะมาคุยกับผู้สูงอายุที่นำเอาสมุนไพรเหล่านี้นะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ส่งผลให้สุขภาพนั้นแข็งแรงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในสวนสมุนไพรแห่งนี้นะคะก็มีสมุนไพรมากมายค่ะที่ทางศูนย์อนามัยที่5นะคะได้รวบรวมเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะรวมไปถึงบอกถึงสรรพคุณต่างๆมากมายหลายๆคนจะเชื่อไหมว่าในบ่อเอาแค่ในบ่อนี้ก่อนนะบ่อเล็กๆแค่นี้นะคะมีสมุนไพรกี่ตัวแล้วก็รักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะวันนี้นะคะโออยู่กับคุณเฉลิมชัยเลิศธรรมเป็นรองประธานชมรมผู้สูงอายุใช่ไหมคะสวัสดีค่ะค่ะต้องขออนุญาตเรียกนะคะท่านรองประธานกันแล้วกันนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้เราอยู่ในชมรมผู้สูงอายุมานานแค่ไหนแล้วคะ
ขอตั้งได้ประมาณ3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
ผมจะสนใจเรื่องของสมุนไพรซึ่งเป
อืม็
นพืชที่มีคุณค่า
ค่ะ
แต่เรานี่ไม่ค่อยได้สนใจกันนะครับก็จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์
ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะต้น บัวแล้วเตยหอมและบัวบก3อย่างนี้ผมจะทานประจำนะฮะครับ
อืมสรรพคุณของบัวหลวงนี่คืออะไรบ้างคะ
ครับ ถ้าเราจะแยกนะฮะ ก็คือส่วนของกลีบบัวกับเกสรบัวนี่นะครับ
อืม ค่ะ
มันจะมีส่วนที่ทำให้ทานแล้วทำไปต้มเป็นน้ำชานี่นะครับก็จะทำให้ไปสร้างหลอดเลือด
อืม
ให้หลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดี
ค่ะ
นะครับนี่คือส่วนของกลีบและเกสร ส่วนของฝักบัวที่เป็นเม็ดบัวนะครับไอตัวเอ็มไบโอซึ่งเขาเรียกว่าเม็ดบัวข้างในจะมีเขาเรียกว่าดีบัวนะครับ
อืม ค่ะ
ไอตัวนี้จะมีคุณประโยชน์มากคือเขาจะไปขยายหลอดเลือดก็ไปทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้หัวใจเนี่ยแข็งแรง
แล้วก็ในส่วนของเตยหอมตรงนี้เนี่ยเห็นลักษณะของการปลูกนี่ปลูกแบบง่ายๆก็คือเขาจะชอบอยู่ในที่ชุ่มๆชุ่มน้ำหน่อยใช่ไหมคะเตยหอมเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงคะท่านรอง
โอ้เตยหอมนี่มีคุณค่าอย่างมหาศาลนะครับแต่เราไม่ค่อยได้ใช้กัน
อืม
คือเตยหอมนี่จะมีคุณสมบัติเรื่องแก้พิษร้อนใน
ค่ะ
ครับแล้วก็ดับพิษไข้
อา
ใครที่มีไข้เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปกินยาลดไข้ก็ได้เราใช้ใบเตยหอมนี่ต้มเสร็จแล้วเราก็ดื่มนี่คือดับพิษไข้แก้ร้อนใน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะและเป็นยาชูกำลังนะฮะ
ก็สังเกตง่ายๆถ้าหากว่าใครที่ไม่กล้าที่จะดื่มเตยหอมแบบต้มน้ำหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไปผสมกับ ขนมบ้างนะคะน้ำดื่มอื่นๆแล้วก็อาจจะเป็นสีผสมอาหารได้ด้วยสำหรับใบเตย
ครับใช่ครับ
นะคะก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของ ที่อยู่กับน้ำนะคะต่อไปเดี๋ยวจะชวนคุณผู้ชมนะคะไปดูสรรพคุณของ
อืม
อีกสัก2ชนิดก็แล้วกันนะคะท่านรองก็คือเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นต้นไม้ปลูกเพื่อความสวยงามหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกหนึ่งชนิดก็คือเคยเห็นทั่วๆไปรับประทานคู่กับเมี่ยงบ้างอะไรบ้างนะคะนั่นก็คือใบชะพลูแล้วก็ว่านกาบหอยนะคะแต่หน้าตาเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตรงสถานที่จริงกันเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวนสมุนไพรนะคะ ของชมรมผู้สูงอายุนะคะของศูนย์อนามัยที่5แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยมีสมุนไพรมากเหลือเกินแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในรายการเช้านี้ที่โคราชได้รับทราบนะคะก็คือสมุนไพรที่อยู่ใกล้ๆตัวเราและเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีนะคะอย่างเช่นตรงนี้ค่ะท่านรองคะก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของใบชะพลูที่หลายๆคนชอบรับประทานกับเมี่ยงคำบ้างนะคะเมี่ยงปลาหรือว่า อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยสรรพคุณของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสรรพคุณโดยเฉพาะของใบชะพลูเนี่ยครับคือเขาจะมีสรรพคุณเรื่องของการขับเสมหะ คนที่มีเสมหะในจมูกคือเป็นหวัดหรืออะไรพวกนี้นะครับใช้ใบชะพลูเนี่ยเวลาเราทานแล้วเสร็จแล้วมันจะช่วยขับเสมหะออกมาจากร่างกาย
อืม ค่ะ ค่ะ
และนอกจากขับเสมหะแล้วยังเป็นยาเจริญอาหาร ทำให้เราอยากรับประทานอาหารรับประทานอาหารได้มากขึ้นนะครับ
อืม ได้มากขึ้น อันนี้ก็คือในส่วนของใบชะพลูนะคะอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ เขามีคุณสมบัติอะไรเพราะว่าดูเหมือนเป็นต้นไม้เป็นต้นประดับไปแล้วนะคะนั่นก็คือว่านกาบหอยว่านกาบหอยเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ว่านกาบหอยนะครับมีคุณสมบัติ สำคัญในเรื่องสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องของการแก้ร้อนใน คนที่มีเรื่องของร้อนในคืออุณหภูมิในร่างกายสูงและทำให้ปากริมฝีปากอะไรขึ้นมาเป็นผู้พอง
อืม อื
นะฮะเราก็ใช้ว่านกาบหอยนี่ต้
ม ค่ะ
มกับน้ำแล้วก็ดื่มไปเป็นประจำก็จะทำให้
ค่ะ
โรคร้อนในนี่ให้หายไปได้
อืมว่านกาบหอยที่หลายๆคนรู้จักก็คือ
นะครับ
เป็นใบข้างบนเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆนะคะแล้วก็ใบข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีม่วง
ครับ ครับ
เขามียางไหมคะ
ก็มีนิดหน่อยฮะครับมีนิดหน่อย
อืมแต่วิธีที่เรารับประทานได้ก็คือเอาไปต้มน้ำ
เอาไปต้มน้ำครับ
แล้วก็ดื่มน้ำของ
ดื่มน้ำครับ
ว่านกาบหอย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นสุขภาพสามารถดูแลได้ง่ายๆเพียงแค่คุณตั้งใจทำเท่านั้นเองวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะในส่วนของท่านรองประธานชมรมผู้สูงอายุนะคะคุณเฉลิมชัยเลิศธรรมขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะและนี่ก็คือความรู้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้พูดคุยนะคะกับรองประธานชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งของศูนย์อนามัยที่ 5 ไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันกับนางสาวรัชนีวรรณกวดนอกนะคะพยาบาลวิชาชีพศูนย์อนามัยที่ 5 แล้วก็ยังดูแลในด้านโภชนาการอีกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องทำความเข้าใจกันก่อนเพราะว่า จากที่ ท่านรองประธานชมรมผู้สูงอายุเนี่ยได้อธิบายสรรพคุณต่างๆของสมุนไพรที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วเนี่ยทางโภชนาการหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่เรานำมารับประทานเนี่ยมันมีคุณสมบัติหรือว่ามีสรรพคุณตรงกับที่ทางท่านรองประธานได้พูดคุยมาเบื้องต้นไหมคะ
อืม ก็จากที่ท่านรองประธานได้พูดไปนะคะได้กล่าวไปแล้วก็คือ
ค่ะ
ก็นำมาใช้ได้ดังที่บอกแต่ว่าในกรณีถ้าในเรื่องนำมาในการรักษา
อืมค่ะ
บางตัวคือทุกอย่างอะค่ะไม่ว่าจะเป็นยาเป็นอาหารมันก็มีทั้งคุณแล้วก็โทษ
อืมค่ะ
นะคะ แต่สิ่งที่ การที่ทำให้เราก่อตั้งศูนย์
อืม
สวนสมุนไพรนี้ขึ้นมาคือเราอยากให้เราดึงสมุนไพรน่ะมาใช้ในชีวิตประจำวันคือนำมาเป็นอาหาร
อืม คือตอนนี้เนี่ยทางพี่รัชนีวรรณเองเนี่ยจะบอกว่า สรรพคุณของสมุนไพรในแต่ละชนิดเนี่ยนะคะเขาก็จะสามารถรักษาได้ตามกำลังของเขาถ้าหากว่าเราโหมมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะเป็นโทษให้กับตัวเรานะคะอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของว่านกาบหอยเมื่อกี้ที่โอได้คุยกับคุณลุงไปแล้วเนี่ยที่น่าสนใจก็คือนำมาต้มแล้วก็ดื่มน้ำตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
จะมี ใช่ ก็ ทำลายใช่ ใช่ อือฮึ ใช่ คือมีประโยชน์ในกรณีที่ถ้าเราทานแค่เหมือนเราจิบชา
อืมค่ะ
เหมือนน้ำชาคือแค่เนี้ย
เออ
ก็จะเป็นประโยชน์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรากินโอ้โฮเป็นยากินแทนน้ำ
อืมอืม
เงี้ยก็จะเป็นโทษสมมติว่า ในตัวเนี้ยก็จะทำจะมีผลในเรื่องที่อาจารย์พูด
ค่ะ
ในเรื่องการทำให้ระบบการขับถ่ายได้ดี
อืม
ในกรณีที่คนที่มีปัญหาเรื่องระบบการดูดซึมหรือว่าการขับถ่ายของลำไส้ก็อาจจะทำให้เป็นโทษคืออาจจะทำให้ท้องเสียหรืออะไรตัวนี้แต่ตัวที่
ค่ะ อืม
สำคัญตัวหนึ่งซึ่งอยากจะเตือนไว้คือตัวใบชะพลู
อืมค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าช่วยลดรักษาในโรค
เบาหวานอืม
เบาหวาน คือตัวคุณสมบัติของตัวชะพลูอะค่ะไม่ว่าจะเป็นรากหรือใบสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเราได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีถ้าเราทานเยอะก็จะทำให้ระดับน้ำตาลมัน drop มันต่ำ
ต่ำเกินไป
ใช่ แล้วยิ่งคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยระบบ
อืม
ทำงานของ การหลั่งอินซูลินก็เขาก็ไม่ปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าต่ำคือต่ำไปเลย
อืม
ถ้าในกรณีคนที่ปกติไม่เป็นโรคก็สามารถที่จะปรับได้
ค่ะ
แต่ในกรณีคนที่เป็นโรคเขาได้กินยาลดน้ำตาลอยู่แล้ว
อืม
แล้วยิ่งมากินตัวนี้อีกก็ยิ่งจะทำให้มีปัญหาคือทำให้ระดับน้ำตาลต่ำลงไปอีกดังนั้นก็อาจจะถ้าในกรณีที่มาต้มเป็นน้ำดื่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีปัญหา แต่ถ้าในกรณีที่กินใบ
อืม ค่ะ
เหมือนเรากินกับ
กับเมี่ยง
เมี่ยงอะไรอย่างเงี้ยคือตัวใบชะพูมันจะช่วยลดระดับน้ำตาล
ค่ะ
ถ้าเรากินแค่นั้นก็จะเหมาะ แต่ถ้าเรามาต้มนำมาต้มเป็นน้ำแล้วดื่ม
อืม ค่ะ
ตัวนี้สารตัวนี้มันจะมากับน้ำแล้วมันมีกากใยจากใบ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ระดับน้ำตาลมันลดลงได้
อืม
ตัวที่แนะนำจริงๆก็คือหนึ่ง ใบย่านางก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าใบย่านางส่วนตัวแล้วที่เราจะได้ต่อใบย่านางคือตัวคลอโรฟิล
อืม
ที่เขาบอกว่าขับสารพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
คือตัวสีเขียวสารสีเขียวจากเขาอะค่ะ
ค่ะ
จะช่วยขับสารพิษ
อืม
ใบย่านางจะไม่น่ากลัวเท่ารางจืดเคยได้ยินรางจืดไหมคะ
อืม รางจืดอันนี้เคยได้ยิน
รางจืดเนี่ยที่เขาบอกว่าทานแล้ว คนที่เมาลดอาการเมาลงคนที่
อืม
ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วให้กินรางจืด
ค่ะ อืม
ในปริมาณที่สมควรแนะนำก็คือไม่เกิน30 ซี 60 ซีซีต่อวัน
ค่ะ
ก็คือถ้ากินทุกวัน
อืม
คือไม่ควรเกิน
ถ้าเกินก็จะอันตรายแล้ว
ถ้าเกินก็คือมันจะอันตราย
เออ
นะคะคือมันก็จะเยอะเกินไปแล้วมันก็จะไปมีผลต่ออวัยวะในร่างกายเราได้
คือ ค่ะ อืมก็คือสิ่งที่แนะนำตอนนี้ก็คือในฐานะที่เป็นผู้ดูแลในด้านโภชนาการแล้วเนี่ยสมุนไพรต่างๆมีประโยชน์จริงๆแต่ว่าจะต้องรับประทานให้เหมาะสมกับร่างกายของเราด้วย
จริงๆ เหมาะสม หลังร่างกายใช่ค่ะ
แนะนำว่าให้นำมาประกอบอาหารอย่างเช่นใบกระเพรานะคะใบเขาเรียกว่าใบเตยหอม
อาใช่ค่ะ อา ใบเตยหอม
ใบอะไรต่างๆเหล่านี้อา
มะรุม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ทางพี่รัชนีวรรณฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งที่ ดูแลสุขภาพอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ก็จะฝากถึงแบบ สมุนไพรนะคะ ในครัวเรือนเราเราจำเป็นต้องใช้สมุนไพรสมุนไพรทุกตัวมีผลดีต่อร่างกายเรานะคะถ้าเราทานในปริมาณที่พอเหมาะก็จะดีต่อร่างกายเราก็อยากจะ เชิญชวนทุกท่านนะคะว่ากลับมาทานสมุนไพรไทยเพื่อจะได้ดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาในโรคบางโรคช่วยรักษาในโรคบางโรคที่เราเป็นได้ค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่รัชนีวรรณกวดนอกนะคะพยาบาลวิชาชีพศูนย์อนามัยที่5แล้วก็ยังดูแลในด้านโภชนาการอีกด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะวันนี้ดูแลสุขภาพของคุณแล้วหรือยังในบ้านอย่างน้อยปลูกสักชนิด2ชนิดเพื่อที่จะนำมาประกอบอาหารก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะฝากเอาไว้ด้วยกับเช้านี้ที่โคราชวันนี้โอคงต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ